เอาอีหล่าอย่ามาพี่ลูก นั่งอยู่นี่ล่ะ
พอดีมันสิสูงกว่าแม่บ่ได้
เอาธรรมชาตินี่ล่ะ แต่ธรรมดาเราก็สูงกว่าข่อยอยู่แล้ว
เอา
<laughs>
ค่ะ
จวดจาดฟาดบึ้มพะนะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีลูก
สวัสดีคุณแม่ค่ะ
โอ้ยมาแต่ใสเนาะเอานั่งปาดให้อาปาดให้อา
สวัสดี สวัสดีแฟนคลับแม่สุภาพนามวงศาด้วยค่ะ
ค่ะ อันมาแต่ใสก็อีหล่าคุณแม่อยากถามมึงจักหน่อยก่อน
อันมาแต่ไอ้ยโสธรค่ะ
ยโสธร
คือฮันนี่น้อย
ฮันนี่น้อยห่วยฮันนี่น้อยคือผู้ใหญ่แท้
<laughs> ปีนี้ผู้ใหญ่ค่ะตั้งแต่โควิดมานี่ยอมรับว่าผู้ให้ญ่ขึ้นหลาย
โอ ที่ปาดว่ามัน 170พุ่น180พุ่นตีนี่
แม่เพราะว่า 170จ้า
ตี
จ้า
โอ้170พุ่นดาราพุ่นตัวนี้
จ้า
บ่ธรรมดาเด้หุ่นดาราพุ่นเด้โอ้มาจากยะโสว่าติ
แม่ อัน จ้า
ยะโสธรมาอีหยังก่อตำแหน่งไหนก่อ
กะชื่นชอบ
มาสมัค
มาสมัครชื่นชอบในลำ
รในเฟซนี่บ่
สมัครกับพ่อกับแม่ค่ะ
โอ้กับพรมานาไซนี่บ่
พ่อ ค่ะแม่พ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวนนะคะกับแม่พรพิรดี
ตีโอ้ ได้จักมือแล้วสมัครมานี่
สมัครมาเป็นเดือนแล้วเด้ค่ะ
บ่
ค่ะแม่คุยกันเป็นเดือนแล้วค่ะตั้งแต่
ตีโอ้เอ้าตะกี้เฮ็ดหยังอยู่สั่น
ก่อนนี่กะเฮ็ดโชว์คาบาเร่แต่บัดหาเขาเซาปิดโควิดหนูก็กลับมาอยู่บ้านน่ะนะคะ
บ่โอ้เขามาเรียนอยู่ไสอยู่พัทยาบ่
แม่นค่ะ คาบาเร่พัทยาแม่นค่ะ
โอ้เป็นนางมันเป็นนางโซ่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นนางโซ
เป็นนางโชว์ <laughs> แม่ แม่เค่ยเป็นนางโชว์มาก่อน
<laughs> โอ้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องโอ้หน้าตานาง
ชีวิตนางโชว์ก็คล้ายๆกันกับหมอลำนี่แหละค่ะแม่
หน้าตานางก็บ่ขี้ร้ายเด้ล่ะ
ค่ะก็เค
สวยอยู่นะแต่งหน้าแต่งตัวขึ้นแล้วก็โอเคอยู่
ยอยู่คณะ ค่ะขอบคุณ
หุ่นก็ โอ้หุ่นดาราคนนี้นี่170บ่ธรรมดาเด้
ขอบคุณค่ะแม่
เออไม่ธรรมดาเด้
คุณแม่ตัวจริงก็จะสวยเนาะ
ค่ะ
คุณน้อยๆ
โอ้อีหล่าอยู่อันทั้งยโสวัติลูกเคยร้องเคยรำเลยจังไหนมาสมัครนี่
กะอยู่ทั้งบ้านก็มีพื้นฐานแม่นค่ะ
สิมารำหรือสิมาเป็นตัวตลกหรือสิมาเป็นตัวหยัง
กะหนูสมัครตำแหน่งตลกสวยนั่นแหละค่ะมาแต่ว่าก็พูดถึงคันเพิ่นให้รำให้หยังก็จะลองเบิ่งค่ะเพราะ
โอ้ยตลกสวย โอ้รำเป็นบ่ฮะนี่
กะเดินกลอนได้หยังได้เนี่ยล่ะค่ะเพราะว่าอยู่บ้านก็มีพื้นฐานหมอลำอยู่พ่อใหญ่
อ๋อ
เป็นไอดอลคุณตาน่ะไหมค่ะชื่อดาวบ้านดอน
ไอดอล โอ้ได้ไอดอลไผล่ะไอดอลไผล่ะ
พ่อดาวบ้านดอนค่ะ
โอ้
ค่ะ
เป็นพี่เป็นน้องพญาดาวบันดอนโอ้
เป็นพี่เป็นน้องค่ะเป็นญาติกันค่ะอยู่ในบันดอน
โอ้เป็นญาติอีหลีเนี่ย
ค่ะอยู่ในบันดอนบักยางนำกันค่ะ
ตีโอ
ค่ะเป็นลูกเป็นห้ลานเพิ่นค่ะ
แสดงว่าใจรักอยู่ดีนี่เนาะจังกล้ามาสมัครปันนี้เนาะ
กะ จ้า
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
จ้า
อายุจักปีละลูก
อายุ37ปีค่ะ
37ปีพ่อไปพ่อมาเนาะ
จ้าแม่
ก็บ่ถึงกับว่าวัยรุ่นปานใดพ่อไปพ่อมานี่ล่ะคิดว่ามาอยู่จังซี่เนี่ยคันเฮาใจรักนี่คือใจรักหมอลำแม่นบ่
ค่ะ จ้าแม่ ค่ะ
ใจรักหมอลำแต่ว่ามาฮอดแล้วจักเพิ่นสิให้ลำหรือบ่ให้ลำ
<laughs> คันเพิ่นให้เฮ็ดหน้าที่ใดหนูก็เฮ็ดเพราะว่าคำว่านักแสดงขอแต่ได้แสดงหนูก็เฮ็ด
เออ เออ อืมเออ
หน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดค่ะ
เคยไปอยู่ในวงใดก่อนลูก
ก็คณะแรกในชีวิตเลยที่หนูเคยแบบสัมผัสกับวงหมอลำมา
อืม
แต่นานแล้วหนูเป็นเด็กน้อยตอนนั้นอีสานอินเตอร์พ่อใหญ่เคยเปิดบัดนี้
อีสานอิน
อีสานอินเตอร์แต่กี้ที่ว่าเอานักร้องพวกคะนองนากาฬสินธุ์พวกดอกฟ้าบันดอนพวกหยังเขามาแต่โดนแล้วน่ะนะแม่บัดนี้เขาก็เลยยุบไปนานแล้วบัดนี้หนูก็เลยไปเฮ็ดงานโชว์คาบาเร่บัดนี้ช่วงหนูเซาโชว์มาก็มาอยู่กับพ่อลุงฟ้าพ่อลุงฟ้ากุลาชัยน่ะแหมค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ ๆแม่นๆ
พ่อลุงฟ้ามาอยู่ในระยะหนึ่งประมาณก็บ่โดนดอกบัดนี้ก็จั่งมาเข้ามาขวัญใจแฟนๆช่วงหลังนี่น่ะนะค่ะช่วงหลังมาก็ไปอยู่ในคณะขวัญใจแฟนๆไอ้แม่จักรพันธ์น่ะนะ
เอออืม โอ้ ติ
แม่นอยู่ 2 EP 3 EP นี่ล่ะ
อื ม เออ
พอดีแม่พรพิรดีเพิ่นประกาศรับสมัครพอดีหนูมักลำเพลินอยู่แล้วมักสไตล์แม่พรพิรดีสไตล์แม่ฮันนี่ศรีอีสานจั่งซี้นั่นน่ะ
ๆ ๆ ๆ อืมๆอืม ติ โอ
แม่น้ค่ะหนูก็เลยลองมาสมัคร
อยากไปอยู่นำเพิ่นบ่ล่ะลูก
ไผแม่ฮันนี่บ่บ่อยากไปอยู่เด้อ
<laughs> แม่เว้าหยอกซื่อๆเด้อ
ค่ะ
อย่าถือสาแม่เด้อ แม่เฒ่าแล้ว
บ่จ้าบ่ เห็นแม่ในคลิปเรื่อยอยู่แม่เป็นคนมักม่วนมักสนุก
<laughs> แม่เว้าหยอกลูกหยอกเต้าไปจั่งซั้นล่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
โอ้ ก็เลยสิอยากมาสมัครแต่หลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาฮอดบ้านฮอดช่องเพชรลำเพลิน
จ้าแม่ จ้าจ้า
อยากมาลองเบิ่ง
ยังมาลองเบิ่ง
ว่าสิจวดจาดฟาดบุ้มคือเพิ่นว่าบ่ว่าติ
ค่ะก็คิดว่าคันอยู่คันนี้อีหลีก็คันเพิ่นให้อยู่อีหลีก็อยากอยู่ให้ได้จักฤดูกาลหนึ่งลองเบิ่งล่ะค่ะ
อืม อันนี้ก็คือหมายถึงว่าอยู่ที่ความสามารถของอีหล่าเด้อ
จ้าจ้าแม่
อยู่ที่ความสามารถ อยู่ที่ว่าการไปการมาให้แม่พรกับพ่อมานะไซให้เลาเบิ่งซะเกินว่า เพิ่นสิให้เป็นตำแหน่งใด
อืม จ้า
สิมีความสามารถส่ำใดแม่นบ่
จ้าจ้า
แล้วก็อยู่ไปซะเกินเนาะลูกเนาะ
จ้าจ้า
เออ ก็ดี ทีมงานเพชรลำเพลินกะแล้วก็คุณแม่สุภาพในฐานะว่า เป็นคุณแม่ของผู้ใหญ่บ้านมานะชัยสายจวด
จ้าจ้า
ก็ยินดีต้อนรับลูกๆทุกคนค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่หลายๆ
ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณคุณแม่สุภาพนามวงศานะคะ
ยิน ค่ะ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 เออ บ่ธรรมดาเด้คันได้มาอยู่นี่อาจจะเป็นดาวก็ได้เด้เออ
<laughs> สาธุค่ะ
เนาะ เออ อยู่พุ่นเป็นดวงอาจจะเป็นดาวก็ได้เด้อยู่นี่ <laughs>
ก่อนสิมานี่อั่นพ่อสงกรานต์เพิ่นก็ให้โชคลาภก่อนสิมานี่ค่ะแม่นั่นล่ะ
นั่นแล้ว โอ้
อีหลีค่ะหนูไปเห็นรูปเลาแหมเห็น
นั่นเด้แต่ว่าอยู่นี่กะ อยู่นี่เพิ่นก็มี
ค่ะ
หนูก็ไปบอกปู่เด้อปู่กกหว่าเด้อลูกเด้อบอกว่ามาขอเป็นลูกเป็นเต้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอเป็นบริวาร ขอเป็นสมาชิกเพิ่ม
ค่ะ
ในกลุ่มเพชรลำเพลินในวงเพชรลำเพลินต้องบอกเพิ่นเด้อลูกเด้อ
หนูเบิ่ง
ขอเป็นลูกในบ้านหวานในสวน
ค่ะหนูเบิ่งคลิปอั่นคลิปไอ้เพชรลำเพลินคลิปลำเพลินเรานี่ล่ะคลิปสาวน้อยคลิปหยังแหน่แล้วไปเห็นรูปพ่อสงกรานต์เลาใส่เสื้อสีเขียวๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หนูก็เลยว่าอุ๊ยอีพ่อเอ๊ยสงสัยสิได้ไปอยู่ลำเพลินนำอีพ่อเด้อนี่ว่าซั้นอั่นอีพ่อเมตตาแหน่เด้อก็เลยว่าจั่งซี้นะกลางคืนมาแล้วฝันเห็นไอ้โจ
เออ ค่ะ บ่
พ่อหนุ่มโจน่ะค่ะบัดตานี้ก็ บัดนี้หนูก็เลยไปตีพ.ศ. เกิดเลา26ไปเห็นอยู่ใน Google น่ะนะกดไปดูใน Google
อันฝันเห็นหนุ่มโจซื้อไปได้26 27
แม่นค่ะหนูละซื้อ26มันหนูละได้ค่ะเมื่อวานค่ะแม่นค่ะได้2,000กว่าบาทค่ะ
ติ อันหวยฮานอยนั่นบ่
แม่นค่ะ ได้ 2,000กว่าบาทหนู
โอ้ยเฮาผันบ่ถนัดทางฮานอยเนาะ
แม่น
เออ
ได้2,000กว่าบาทหนูก็เลยว่าอุ๊ยได้ค่าน้ำมันมานี่จะพอดีตั่วนี่พออีพ่อเลาส่งค่าน้ำมันว่าซั้น
อื
เหมือนฟ้าเหมือนสวรรค์เปิดอยู่เดะหนูก็ดีใจอยู่ค่ะที่ได้มานี่ค่ะ
ม เอ อ กูสิให้มันได้ให้มันสู้มันหมานกันเนาะมันอยากไปอยู่บัดติ
แม่นค่ะ
โอ้ถือว่าดวงของโตเด้อีหล่า
คือว่าดวงเราเพิ่นให้ ค่าน้ำมันพอดีเนาะ
แม่นค่ะแม่นถือว่าดีอยู่
สุกๆหมานๆ
ใช่ดวงสิได้มาอยู่นำกัน
เอา เอาจั่งซั้นล่ะถือว่าเพิ่นก็สิส่งมาให้มี
ค่ะ
อยากมาอยู่อยากมาเฮ็ดอยากมาสร้างอยากมาซอย
จ้ะ
สร้างสรรค์ ให้มันน่ะ โด่งมันดังต่อไปเฮาก็จั่งเบิ่งกันนั่นล่ะ
จ้ะๆแม่
มาอยู่แล้วว่ามันสิเป็นประมาณใดจั่งใด
จ้ะ
เป็นตาอยู่บ่หรือว่าบ่เป็นตาอยู่เฮาก็โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ
จ้ะแม่
ให้ลูกให้เต้าเบิ่งไปซะเกินอีหล่า
จ้ะ
อยู่นำหมู่นำพวกนี่ล่ะเฮาสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็จั่งว่ากันไปเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอา บัดนี้คุณแม่ก็สิบอกลูกบอกเต้าการไปการมาถ้ามาอยู่บ่ว่าสิอยู่ไสบ่ว่าสิอยู่เพชรลำเพลินบ่ว่าสิไปอยู่วงอื่นก็ตาม ให้คือไปล่ามาไหว้เด้อให้รู้จักความเด้อลูก
จ้ะ จ้ะแม่
ไปล่ามาไหว้ หมายถึงว่าคนรอบข้าง สิไปสิมาเฮาก็ต้องเบิ่งกันคบกันหมู่พวกเพื่อนฝูง
จ้ะ
เฮาก็ต้องเบิ่งกันว่า
จ้ะ
สิ่งแวดล้อมเป็นจั่งใดอยู่จั่งใด
แม่ที่ให้พรนะคะที่
ให้อีหล่าอยู่ดีมีแรง
ให้โอวาทค่ะ ค่ะขอบคุณอีหลี
คุณแม่ก็จะอวยพรให้
จ้ะ
อีหล่าอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บไปไสมาไสกะให้อยู่เย็นเป็นสุข
สาธุ ค่ะ
อย่าเจ็บอย่าจนให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อลูกเด้อ
จ้ะสาธุค่ะแม่
ไปล่ามาไหว้
ว่าสิมาสวัสดีแม่ซื่อๆแม่เฮ็ดคลิปให้ขอบคุณหลายๆค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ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  ไม่ธรรมดาเด้ถ้ามาอยู่นี่
ขอให้คุณแม่คือกันเด้อเป็นรูปร่มโพธิ์ให้ลูกให้หลานอยู่โดนๆ
ค่ะ ค่ะค่ะจ้าจ้าคุณแม่ก็จะเบิ่งจะดูแลลูกเต้าสุคนอยู่นี่ล่ะบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ จ้ะ
ไปล่ามาไหว้ให้รู้จักความ บ่เอิดแต่ผู้สิฮักสิหอมมีหยังก็กินนำกันอยู่นี่เฮ็ดนำกันอยู่นี่ซอยกันอยู่นี่ล่ะเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเด้อลูกเด้อ
จ้ะแม่ จ้ะๆ
ซ้ำเฮียนเจ้าของนั่นล่ะ
จ้ะ
ซ้ำพี่ซ้ำน้องเฮาคือเก่ามาอยู่ไสก็ได้
ค่ะ ค่ะ
กินง่ายอยู่ง่ายไปไสมาไสก็ง่ายก็ถือว่าสบาย ถือว่าสบายสบายแล้วเฮาบ่ต้องยากเกิดเป็นมนุษย์
จ้ะ
เป็นมนุษย์อยู่ง่ายกินง่ายนี่สบายสบาย
จ้ะแม่
คันคนสิยากไปอยู่ไสก็ยากคือเก่า
จ้ะ
เนาะ แม่นอีหลีตัว
ยากอยู่เลยนะ
หนูก็อยู่จั่งซี้แหล้ว
คันคนง่ายกินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายไปอยู่ไสก็ง่าย
หนูมาฮอด หนูมาฮอดหนูก็ปูสาด
บ่อึดแต่ผู้ฮักแต่หอม
หนูมาฮอดหนูก็ปูสาดนอนเล่นอยู่ข้างเรือนเพิ่น หนูว่ามันเย็นดี
เพิ่นมาเป็นหมอลำเป็นนักแสดงศิลปินนี่เพิ่นว่ายามกลางคืนเป็นเหมยามกลางเว็นเป็นนกเขา
จ้ะ อา
เพิ่นว่ากินเหมือนหมูนอนเหมือนหมาแต่งตัวเหมือนเทวดายามมื้อแลงเหลี่ยมยุบยุบตัว
จ้ะ
เป็นหมอร้องหมอลำ
จ้ะ
<laughs> เอา คุณแม่กะบ่มีหยังสิเว้าไปหลายกว่านี้ดอก ก็คือบรรยายไปหลายก็สิว่าเป็นหลายเนาะ อวยพรให้ลูกให้เต้าอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง อยู่กินนำกันอยู่นี่แหละเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เอา มาสังกัดในทีมหมอลำเพชรลำเพลิน น้องฮันนี่
ฮันนี่น้อยค่ะ
บ่แม่นฮันนี่ศรีอีสานเนาะ
ฮันนี่เพชรลำเพลินก็ได้ซะเนาะ แม่ว่ามาได้จังใดดี
โอ้ อย่าฟ้าวหลาย
ฮันนี่
ต้องฟังอันพ่อผู้ใหญ่บ้านก่อนตัว ลาวสิให้เจ้าเพชรลำเพลินบ่
มื้อประเทศคลิปมื้อนี้
<laughs> เออ คันลาวให้เจ้าเพชรลำเพลิน เจ้าจังสิได้ดิเออ
ค่ะ
อันนี้คุณแม่ก็มีแต่แค่รับไว้ซื่อๆ แล้วก็ให้โอวาทเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่
ให้โอวาทว่า เออ ประมาณนี้จังซี้ คุณแม่สุภาพก็ประมาณนี้จังซี้นะ
ค่ะ
ก็คือจังเห็นในคลิป คุณแม่ก็มีช่องของคุณแม่ ฝากช่องคุณแม่ เอามากดไว้
เดี๋ยวหนูสิกดแชร์
คุณแม่สุภาพเพชรลำเพลิน เออ ช่อง เบิ่งแล้วให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ใบบักกูด พร้อมทั้งหมากกะโลงนำ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ 9,000 แล้วเด้ ได้ 9,000 แล้วเด้
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวหนูจะกด
เฮ็ดช่องใหม่ได้ 9,000 แล้วนะจ้า ใกล้สิฮอดหมื่นแล้วจ้า ใกล้สิสร้างรายได้แล้ว ค่ะ <laughs> คือจังสิแสนนั่นบ่ เออ งดอยู่พะนะ อันช่วงก่อนนั่นครัวลำเพลินเขาบ่ทันได้กู้คืนให้คุณแม่อยู่ ใกล้สิแปะแสนแล้วแหม
โอ้
ข่อยกำลังว่าสิแจกทองอยู่ ข่อยกำลังว่าสิแจกอันรางวัลอยู่ เอาไปเอามาจังได๋มันสกัดข่อยแหม โอ้ย เสียความรู้สึกเลย เอาจังซี่อีหล่า เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อลูกเด้อ
ค่ะ ฝากแฟนคลับแม่สุภาพนำเด้อค่ะ
คลิปหน้า
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ค่ะ คลิป
ฝากเมตตาฮันนี่น้อย
เออ ฝากตัวเจ้าของมีช่องบ่ล่ะ
ช่องก็มีฮันนี่น้อยศรีอีสาน
เออ นั่นล่ะ ฝากช่องเจ้าของแล้วก็ฝากให้แม่นำ
ค่ะ เฟซบุ๊กฮันนี่น้อยศรีอีสาน แล้วก็ติ๊กต็อกฮันนี่น้อยศรีอีสาน
โอ้ มีติ๊กต็อกพร้อม โอ้ โอ้ย หัดให้แม่แหน่เด้อ ติ๊กต็อก แม่เฮ็ดบ่เป็น
ค่ะแม่
แม่เฮ็ดบ่เป็นแม่ติ๊กต็อกแม่
เดี๋ยวเราเล่นติ๊กต็อกนำกัน
เออ ว้าย มันคือสิโพดโพบักโม่บักแตงกันมาบัดนี้
ค่ะ โอเค
เอา พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าเฮาจั่งว่ากันใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พันนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ สวัสดีค่ะ